ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เช้านี้ก็ผมไปเจอของดีมานะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันมีของดีอะไรนี่ มันเป็นพืชที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชนะครับ แล้วมันก็เติบโตขึ้นมาตามรั้วตามบางทีก็ตามขอบถนนมันก็มีนะครับ อันนี้เป็นพืชที่บริเวณบ้านผมนั้นก็พบเห็นได้บ่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างพื้นที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่บ้านผมนี่มีเยอะเลยนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจด้วยนะครับ ชื่อของมันก็คือผักบุ้งรั้วนะครับ หรือที่อื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมเรียกอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นตามรั้วนะครับ ไม่ได้ปลูกเลยนะครับ มันขึ้นเองนะครับ แล้วก็จากที่ไปหามาเนี่ยเขาบอกว่าสรรพคุณของมันนี่เยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งของสรรพคุณของมันเนี่ยเขาบอกว่าใบเนี่ยนะฮะนี่ลักษณะของใบเนี่ยเขามันเป็นต้นที่อยู่ในตระกูลของผักบุ้งนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของใบเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเอามาขยี้นะครับ หรือเอามาตำหรือเอามาบดนะครับ แล้วก็เอามาพอกในบริเวณที่เราโดนสัตว์ที่มันมีพิษกัดต่อยนะครับ อันนี้เป็นในกรณีของสัตว์มีพิษที่ไม่ได้มีพิษร้ายแรงนะครับ ถ้าคุณโดนงูจงอางหรืองูเห่ากัดเนี่ย อันนั้นแนะนำให้ไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนสัตว์มีพิษตัวเล็กๆนะครับ ที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนี่ย ก็สามารถใช้ใบตัวนี้ในการพอกในบริเวณที่โดนสัตว์มีพิษชนิดนั้นกัดต่อยได้นะครับ แล้วก็สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งของต้นชนิดนี้เขาบอกว่ามันสามารถที่จะเอาไว้เป็นยาแก้อักเสบได้อีกด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์ของใบของมันนั่นเองครับ แต่ในขณะเดียวกันลำต้นของมันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเอาใบต้นที่มันเลื้อยอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหม นี่ เอาลำต้นของมันนี่แหละครับ มาเป็นยาในการที่จะใช้เป็นยาลดไข้ได้ด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์ของต้นของมันนะครับ ในส่วนของรากเนี่ยนะครับเขาบอกว่ารากของต้นผักบุ้งรั้วนี่นะครับ สามารถที่จะเอามาทำเป็นยาระบายได้นะครับ แต่ก็เป็นยาระบายอ่อนๆเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ บางคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ เอาใบมัน เอารากมันมาต้มกินแล้วจะท้องร่วงหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับ มันเป็นแค่ยาระบายอ่อนๆเท่านั้นนะ ส่วนดอกนี้มีประโยชน์อะไร ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ใครที่รู้ว่าดอกของมันมีประโยชน์อะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกให้ทราบกันได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของต้นผักบุ้งรั้วนะครับ เป็นพันธุ์ไม้ที่หลายๆคนมองว่าเป็นวัชพืชนะครับ หลายๆคนมองว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์ครับ เราแค่ไม่รู้เท่านั้นเอง โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของผมให้ดีนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆ เอามาแชร์ เอามาบอกต่อให้กันได้ทราบนะครับ สวัสดีครับผม